Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนบ้านคูเมืองนะครับ จะพามาชมตลาดสร้างสุขนะครับ ตลาดสร้างสุขนี่ก็เป็นตลาดที่ชุมชนบ้านคูเมืองนำผักเกษตรอินทรีย์ ผักปลอดสารพิษมาให้จำหน่ายให้คุณครูนักเรียน หรือพ่อแม่ผู้ปกครองที่มารับลูกรับหลานนะครับยามแลง แม่ได้หยังมาขายเนี่ยครับ
จ้าแม่ได้ผักบุ้งจ้าผักบุ้งปลอดสารแม่ปลูกเองจ้า
อ๋อครับ
ขายกำละ10 บาท10 บาท แม่ก็สิมาขายทุกวันอังคารจ้าวันอังคารก็สิมีตลาดนัดมีโรงเรียน
ครับ แล้วผักนี่ปลูกเองเลยไหมครับ
จ้าแม่ก็ปลูกเองจ้าปลูกเองเพราะว่าผักบุ้งมันเป็นผักที่ปลูกง่ายแป๊บเดียวมันก็ได้ผลผลิตนะจ้า
ครับ ขนมนี่เฮ็ดเองเลยไหมครับ
จ้าขนมนี่ก็แม่ก็เฮ็ดเองขนมตาลนี่จ้าจ้าเฮ็ดจากกันอันลูกตาลจ้ามันก็เฮ็ดเป็นขนมจ้าสกัดเป็น10 บาทจ้า10 บาทตัวนี้สิเป็นตัวนี้สิ5 บาทจ้า แม่เฮ็ดแบบมาแบบมันมีความหวานน้ำตาลน้อยนะจ้ะ ไม่หวานมากนะ ก็คือแบบว่าคือของที่นี่ก็เป็นกล้วยกับกล้วยน้ำว้ากับปลูกจากสวนเองนะจ๊ะ20 บาท20 บาท ก็คือก็มีขนม บ้าโฟบ่ ตัวนี้ก็10 <laughs> ตัวนี้ก็10 บาทค่ะก็เป็นขนมที่เฮ็ดเอาเองนะจ๊ะเฮ็ดจาก เฮ็ดเอาเองบ่ค่อยได้ไปซื้อของตลาดนะจ๊ะ มีแต่ของ
มาตลาดบ้านคูเมืองเฮาอยู่โรงเรียนจ้ะบัดนี้ก็มี ของเฮาปลูกเองเนาะจ้ะเนาะก็มีผลผลิตที่เฮาเฮ็ดเอง ปลอดสาร ก็มีกล้วย ก็มีบักแตงกวามีบักเขือ มีเฉพาะที่ว่าเฮาปลูกกินน่ะก็เหลือกินนำนะจ๊ะก็มีตะไคร้มี อ้อยควันอ้อยควันอร่อยหวานหวานปลอดสารนะคะ ที่นี่ บ้านก็เฮ็ดกล้วยฉาบนี่ผลผลิต แปรรูป ฉาบหวานกับฉาบไม่หวานค่ะ
ซึ่งทางตลาดของเรานะคะเป็นตลาดสร้างสุขคูเมือง มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการผลิตพืชผักเกษตรกรนะคะ ที่ปลอดภัย และก็ไปถึงขั้นอินทรีย์